สร้างมุมพรางสายตาด้วยบล็อกช่องลมจาก A-Block ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากมีมุมส่วนตัวในบ้าน แต่ไม่อยากปิดทึบกันใช่ไหมคะ คลิปนี้นกมีไอเดียมาฝากค่ะ นั่นก็คือบล็อกช่องลมจาก A-Block ค่ะ มาดู ห้า วิธีที่ใช้บล็อกช่องลมเป็นมุมพรางสายตากันนะคะ หนึ่ง กั้นระเบียงให้เป็นส่วนตัวค่ะ นั่งชิลสบายใจไม่ต้องกลัวใครแอบมองกันเลยค่ะ สอง แบ่งโซนในห้องนอนนะคะ สร้างมุมแต่งตัวแยกเป็นสัดเป็นส่วน แต่ก็ยังโปร่งโล่งค่ะ สาม บังสายตาในห้องน้ำปิดมิดชิดนะคะ แต่อากาศถ่ายเทดีไม่อับชื้นค่ะ สี่ สร้างฉากกั้นในออฟฟิศแยกโซนทำงาน แต่ก็ยังดูกว้างไม่อึดอัดค่ะ ห้า ซ่อนพื้นที่เก็บของ แอบเก็บข้าวของ แต่ก็ยังสวยมีดีไซน์ค่ะ เคล็ดลับเพิ่มเติมนะคะ เลือกลายบล็อกให้เข้ากับสไตล์บ้าน จะโมเดิร์นมินิมอลหรือวินเทจ A-Block จัดให้ค่ะ ลองนึกภาพดูสิคะ ถ้าคุณมีมุมที่ส่วนตัว แต่บ้านยังดูโปร่งโล่ง สบายตาเจ๋งกันใช่ไหมคะ อยากได้มุมพรางสายตาสุดชิคแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ลองใช้บล็อกช่องลมจาก A-Block ดูนะคะ รับรองว่าจะปังไม่ไหวกันเลยค่ะ